แมงดาของเราอยู่ในนี้ครับทุกคนเดี๋ยวชายจะแกะให้ดูนะครับ เน้นไล่เฉดสีจากอ่อนไปเข้มนะครับ ดูความเรียงสีนะครับ ช่อของปากชามเราก็จะเน้นสีโทนแบบ อ่อนหน่อยนะครับ ชายก็จะเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูนะครับทุกคน ให้ทุกคนลองดูจากมุมนี้ด้วยนะครับ ชายเลียบวังสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูงานอะไหล่บายศรีนะครับ วันนี้ชายทำช่อบายศรีสีขาวแล้วก็เขียวอ่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ช่อยาวนะครับ ช่อบายศรี สิบหก นิ้ว ลูกค้าก็จะเอาไปประกอบเป็นบายศรีเทพหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็บายศรีพรหมหนึ่งคู่ครับ ในส่วนของช่อเก้าอันนี้เล็กๆน่ารักแบบนี้นะครับ ก็จะเอาไปประกอบในส่วนของบายศรีปากชามครับทุกคน ก็จะใส่ชามแบบนี้ครับ หนึ่งคู่ด้วยกันครับ แต่ละชามจะใส่ช่อบายศรีสามช่อนะครับ ก็จะสลับกับแมงดานะครับ แมงดาของเราอยู่ในนี้ครับทุกคน เดี๋ยวชายจะแกะให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะพาไปชมช่อบายศรีกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อเก้านิ้วนะครับ เก้านิ้วเป็นตัวเอาไว้รับครับ รับบายศรีพรหมครับ รับแบบนี้ ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีตัว ตั้งแบบนี้ครับ นี่ครับ ทุกคนเราทำเยอะมากนะครับ ทุกคนดูที่แช่น้ำไว้ก็มีครับ การเปียยอดของเรานะครับ ก็จะเน้นไล่เฉดสีจากอ่อนไปเข้มนะครับ ในส่วนของตัวนิ้วก็ทำเช่นเดียวกันครับ พยายามไล่เฉดสีนะครับ เดี๋ยวชายจะเรียงให้ทุกคนดูนะ ก็ตามที่ชายชอบทำนะครับ ก็คือยกร่องสูงนะครับ ยกร่องเยอะๆครับ ให้มันมีมิติ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวชายก็จะชอบทำแบบนี้ครับ นี่นะครับ ให้ทุกคนดู จับกล้องเองนะครับ ทุกคนลองสังเกตนะครับ การทำช่อบายศรีของชาย ก็จะเน้นเรียงสีใบตองนะครับ แล้วก็จีบยกร่อง ของช่อนะครับ ดูความเรียงสีนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับทุกคน ช่อของปากชามเราก็จะเน้นสีโทนแบบ อ่อนหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวชายพาทุกคนไปดูแมงดาของเราดีกว่าครับ เอาลองแกะดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูแมงดานะครับ ชายก็จะเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูนะครับทุกคน นี่นะครับ สวยไหมครับทุกคน แบบนี้เลย นี่เราห่อแบบนี้ทุกตัวนะครับ อ่ะดู ชิปประมาณนี้ครับ นี่ครับทุกคน ยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลย เวลาเอาไปประกอบก็จะประมาณนี้ครับ เสียบลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ดัดนิดนึง เสียบลงไปแล้วก็ดัด ก็จะเข้าโทนสีกันพอดี เดี๋ยวชายจะจัดระเบียบใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคน นี่ก็คือผลงานที่เราจะส่งไปกรุงเทพนะครับ วันนี้เลยทุกคน ช่อบายศรี สิบหก นิ้วครับ สำหรับประกอบบายศรีเทพ หนึ่งคู่ แล้วก็บายศรีพรหม หนึ่งคู่ครับ ช่อบายศรี เก้า นิ้วครับ สำหรับทำปากชาม หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็แมงดาครับทุกคน ช่อบายศรีของเราเป็นไงบ้างครับทุกคน ดูจากมุมนี้ด้วยครับ ให้ทุกคนลองดูจากมุมนี้ด้วยนะครับ อ่า ลองสังเกต มิติของช่อบายศรีนะครับ ชายชอบประมาณนี้เลยครับทุกคน ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ บางคนก็อาจจะดึงเรียบนะครับ แต่ แต่ชายก็จะทำประมาณนี้ครับทุกคน ยังไม่หมดนะครับทุกคน มีนี่ด้วยครับ อ่า ตัวรับ แล้วก็ <laughs> อยู่นี่ก็ยังเหลืออีกครับทุกคน จัดไม่หมดโต๊ะมันเล็กเกินนะครับ แต่ก็มาให้ทุกคนได้ดูครับประมาณนี้เลย